วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคา แปด อันดับพระเครื่องของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกต้องบอกว่าเป็นราคาประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลย ก็จะเป็นการอัปเดตประจำปีแล้วกัน หรือว่าเป็นราคาที่พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วขึ้นหรือลงหรืออะไรยังไง แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง ก็ไปกันที่อันดับที่หนึ่งแล้วกันนะครับ รุ่นไตรมาสห้าเก้าเนื้อเงินหน้ากากทองคำ เป็นรุ่นที่หลวงพ่อรวยเนี่ยปลุกเสกอย่างเป็นทางการในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับเนื้อเงินหน้าทองเป็นพระในชุดกรรมการ ก็จะเป็นกล่องใหญ่นะครับ จะมีทั้งเลสทั้งเหรียญทั้งเนื้อนวะ เนื้อทองแดงลงยาขาวนะครับ ด้านหน้าก็จะตอกกอไก่สองตัวหรือเรียกว่ากรรมการนั่นเองนะครับ ด้านขวาจะเป็นซ้ายขวาเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะตอกโค้ดเก้าห้ากับโค้ดกอไก่นะครับ ปัจจุบันก็มีการเล่นหา สองหมื่น บวกลบ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพัน ก็ขึ้นอยู่กับความสวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจมูกสีของลงยาหรือว่าผิวเหรียญนะครับ ก็ราคาจะขึ้นลงบวกลบอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับ ก็ไปต่อกันที่อันดับที่สองนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ก็เลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องยาแดงก่อนแล้วกัน ลงยาสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะขายง่ายตั้งแต่ในช่วงหลวงพ่อรวยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะมีชาวจีน มีลูกศิษย์ลูกหาคนคนไทยของหลวงพ่อเนี่ยก็ ซื้อขายสำหรับยาแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อย มีการเปลี่ยนมือเยอะว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็คนจีนเนี่ยให้สีแดงเป็นสีแห่งการนำโชคนะครับ ก็จะมีคำนิยามว่า จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะครับ ก็ได้รับความนิยมหลายๆรุ่นเลยนะครับ แต่สำหรับเนื้อเงินลงยาแดงรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยเรทราคาก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นหกพัน นะครับ บางองค์ไม่สวย สองหมื่น ต้นก็มีนะครับ หรือว่าบางองค์มีตัวเลขที่เป็นเลขเบิ้ลหรือเลขเรียงอะไรต่างๆเนี่ยก็สตาร์ท สามหมื่น ก็มีให้เห็น เอาเป็นว่าราคาที่ซื้อขายได้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นหกพัน บวกลบเลยนะครับ นะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่สามก็ยังอยู่ที่รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาสีฟ้าก็จะเป็นพระชุดกรรมการเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่นักสะสมมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าชื่นชอบรุ่นนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าจ่ายเงินหลักพันแต่ได้พระลงยาแล้วก็อยู่ในชุดกรรมการด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยแจ้งเข้ามากันว่ารุ่นนี้มีเรทราคาเล่นหากันอยู่เท่าไหร่ประมาณไหน คือผมต้องบอกเลยว่าคลิปเนี่ยเป็นคลิปอัปเดตราคาปัจจุบัน พระเครื่องเนี่ยมีราคาขึ้นลงค่อนข้างที่จะสวิงนะครับ แล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยกระไหลทองลงยาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน บวกลบ สวยๆ มีคนขายได้ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย จะไม่เกินนี้ ก็ต้องบอกว่าบางคนติดอยู่กับราคาเก่า สองหมื่น สามหมื่น อะไรต่างๆเนี่ย คือผมจะแจ้งให้ชัดเจนเลยว่าเอาเป็นว่าราคา ห้าพัน บวกลบเนี่ยสามารถซื้อขายได้แน่นอน ก็ ยังเป็นพระสภาพคล่องอยู่นะครับเป็นที่นิยมสำหรับศิษย์หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่เหมือนเดิมตัวพระเนี่ยด้านหลังจะตอกกกหรือว่าชุดกรรมการนั่นเองนะครับก็มาที่อันดับที่สี่แล้วกัน นะครับย้อนกลับไปที่รุ่นไตรมาสก่อนรุ่นไตรมาสรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำราคาเลทปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นพัน บวกลบบางท่านจมูกโดนผมเห็นขายกัน แปดพัน แปดพันห้าร้อย ก็มีนะครับสำหรับเนื้อนวะเนี่ยก็จะมีสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันจะมีสีที่แก่เงินสีแก่ทองมีเลข run number มีผิวที่สวยต่างกันฉะนั้นเนี่ยราคาของแต่ละองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกันก็เอาเป็นว่ามีราคาบวกลบ หนึ่งหมื่น บวกลบแล้วกันถ้าไม่สวยก็จะอยู่ แปดพัน เก้าพัน ไปเลยก็มาต่อกันที่อันดับที่ห้านะครับ เป็นไก่เงินไหลมาไก่รุ่นแรกของหลวงพ่อรวยแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหรือหกสิบนั่นเองก็เป็นไก่ในตำนานที่เขาพูดกันว่าในพิธีเนี่ยหลวงพ่อรวยท่านเพ่งกสิณจิตอะไรต่างๆจนในในพิธีเนี่ยวัตถุมงคลที่เป็นไก่เนี่ยนะครับมีการสั่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือว่าไก่กระโดดที่เขาพูดกันเนี่ยอย่างที่เห็นในหน้าจอเลยนะครับเนื้อเงินหางส้มเป็นไก่รุ่นแรกที่ได้รับความนิยมไก่เนี่ยเป็นปีเกิดของหลวงพ่อด้วยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาแล้วกันด้านตูดของไก่เนี่ยก็จะอุดมวลสารมีตะกรุดเงินแล้วก็มีพลอยมีมวลสารอะไรต่างๆที่หลวงพ่อรวยได้ท่านได้ทำไว้นะครับปัจจุบันราคาก็จะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับราคาที่ผมได้แจ้งไปเนี่ยเป็นราคาที่สามารถซื้อขายได้จริงไม่ใช่ราคาที่ว่าอยู่บนฟ้าใครจะพูดก็พูดได้แต่ว่าพูดมาแล้วเนี่ยมันสามารถซื้อขายได้จริงหรือเปล่าฉะนั้นราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยก็จะเป็นราคาที่สามารถซื้อขายได้จริงนะครับก็มาต่อกันที่อันดับที่หกแล้วกัน ต้องบอกว่าเป็นพระยอดนิยมของหลวงพ่อรวยเลยนะครับเป็นพระครึ่งองค์ที่ชื่อว่ารุ่นชนะจนนั่นเองรุ่นชนะจนเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายๆเนื้อแต่วันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงกับสีน้ำเงินละกันนะครับสำหรับเนื้อเงินลงยาจะมีแค่สองสีมาได้รับความนิยมในช่วงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนื่องจากพี่มนแคนแก่นคูนเนี่ยได้ร้องเพลงพ่อรวยนะครับนิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวาเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อด้วยนะครับที่ได้จัดสร้างครึ่งองค์รูปไข่ของวัดตะโกเนี่ยก็จะเป็นรุ่นชนะจนปีห้าหกเนื้อเงินลงยาสีแดงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เลขสวยๆอาจจะขายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น นะครับสำหรับสีน้ำเงินนะครับก็จะมีตั้งแต่ สี่หมื่นแปดพัน ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น ก็อยู่ที่ตัวเลขเอาเป็นว่าราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยสามารถซื้อขายได้จริงนะครับก็มาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดนะครับยังอยู่ที่รุ่นชนะจนเหมือนเดิม นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่ชนะจนเนี่ยมีราคาที่การขึ้นลงสวิงเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมก็เลยอยากจะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูครับสำหรับชนะจนที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงในปีนี้เนี่ยมีการเล่นหาเปลี่ยนมือค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะว่าเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญคลาสสิกครับเป็นทองแดงรมดำซึ่งบางเหรียญขายได้แพงกว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าผิวดีแล้วกันผิววันนะดีนะครับอาจจะเป็นผิวลุ้งที่หรือพี่ๆหลายๆท่านเรียกกันว่าออกซิเดชันนะครับก็จะเกิดประกายลุ้งขึ้นมานะครับก็อันนั้นก็จะขายได้ราคากว่าผิวปกตินะครับสำหรับชนะจนทองแดงเนี่ยก็จะต่อโค้ดข้างหน้าสำหรับโค้ด run number นะครับอยู่ทางด้านขวาถ้าพลิกด้านหลังมันจะเป็นโค้ดไก่ก็สามารถดูได้นะครับสำหรับพระแท้เนี่ยมีวิธีการดูในช่องผมอยู่สำหรับเนื้อทองแดงราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับจมูกตัวเลขผิวแล้วก็ความสวยองค์ประกอบโดยรวมนะครับราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นราคาที่อัปเดตปัจจุบันล่าสุดใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้อยู่ปัจจุบันนี้ถ้าจะช้อนเนี่ยช้อนได้เลยก็มาที่อันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่แปด ก็ผมเลือกเป็นเลทหลวงพ่อรวยบ้างแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเลทเลยนะครับเพราะว่าผมเองพูดตรงๆว่าไม่ค่อยถนัดครับสำหรับเลทที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นเลทรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ที่ผมได้เพิ่งขายออกไปก็ต้องบอกว่าถ้ามีการขายจริงๆอัปเดตจริงๆมีการซื้อจริงๆเนี่ยผมก็จะสามารถพูดได้เต็มปากว่าเออสภาพนี้เป็นอะไรยังไงนะครับสำหรับบนหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นเป็นเนื้อเงินลงยาแล้วกันนะครับหน้าจอที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็จะเป็นพัดยศจะอยู่ทางด้านซ้ายไก่อยู่ด้านขวานะครับหน้าหลวงพ่อจะอยู่ตรงกลางพลิกด้านหลังมาจะเขียนว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์อ่าก็จะต่อโค้ด run number อะไรต่างๆเนี่ยสภาพดีๆนะผมขายออกไปเนี่ยในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเอาเป็นว่าเป็นสภาพป้ายแดงแล้วกันเนื้อเงินลงยารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ขนาดสี่บาทเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมไม่ใช่อาจารย์หรือว่าไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายแต่ว่าสามารถเป็นไกด์ให้พี่ๆได้สำหรับวันนี้เป็นพระเครื่องแปดอันดับยอดนิยมหรืออัปเดตราคาพระเครื่องแปดอันดับของหลวงพ่อรวยนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็คอมเมนต์กันหน่อยว่าท่านมีรุ่นอะไรชื่นชอบรุ่นอะไรแล้วก็กดแชร์ด้วยฝากติดตามทุกช่องทางเลยทาง YouTube Facebook TikTok อะไรต่างๆที่มีเนี่ยก็พิมพ์ไปได้เลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับยินดีรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ